การใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล อุปกรณ์ป้องกันร่างกาย ได้แก่ หมวก ผ้าปิดปากปิดจมูก mask แว่นตา glass ถุงมือ gloves เสื้อคลุม gown การใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคกับเสื้อผ้าหรือเครื่องแบบของผู้ที่ต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วย การใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล การเลือกใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกาย ต้องใส่ให้เหมาะสมกับหัตถการต่างๆ เช่น การดูดเสมหะผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ การเช็ดตัวผู้บาดเจ็บที่เปื้อนเลือดจากอุบัติเหตุ การเช็ดตัวผู้ป่วยจากโรคลมร้อน การใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล เรียงตามลำดับ ดังนี้ สวมเสื้อคลุมหรือเอี๊ยม การสวมเสื้อคลุมหรือเอี๊ยม โดยให้สวมเข้าทางศีรษะก่อน จากนั้นผูกสายรัดเอวที่บริเวณด้านหลัง สวมผ้าปิดปาก ปิดจมูก โดยการใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกให้ด้านที่มีสีเข้มอยู่ทางด้านนอก และเหล็กอยู่ทางด้านบน จัดให้พอดีให้แนบชิดติดกับจมูก ด้านล่างครอบบริเวณคาง ให้สีอ่อนกว่าอยู่ทางด้านใน สวมหมวก สวมแว่นตา สวมถุงมือสะอาด โดยวิธีที่ถูกต้อง การถอดอุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคล เรียงลำดับ ดังนี้ 1. ถอดถุงมือ โดยใช้มือจับบริเวณถุงมือด้านนอก ระวังการปนเปื้อนมือด้านใน หลังจากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 2. ถอดเสื้อคลุมหรือเอี๊ยม ใช้มือดึงบริเวณสายเอี๊ยมทางด้านหลังออก ใช้มือจับบริเวณคอของเอี๊ยม ดึงให้ขาด ม้วนพับด้านที่สัมผัสกับสิ่งปนเปื้อนไว้ด้านใน แล้วทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ จากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 3. แว่นตา จับบริเวณขาแว่น แล้วดึงออกตรงๆ หลังจากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 4. ถอดหมวก โดยสอดมือเข้าทางด้านในหมวก ระวังการสัมผัสบริเวณด้านนอก หลังจากนั้นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน 5. ถอดผ้าปิดปากปิดจมูก โดยให้ดึงสายคล้องหูของผ้าปิดปากปิดจมูกออก และทิ้งลงขยะติดเชื้อ หลังจากนั้นให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub 7 ขั้นตอน